พรุ่งนี้ฉันต้องไปหาเธอแล้ว และไปบอกความในใจกับเธอว่าฉันคิดถึงเธอมาก อืม ฟังท่อนที่สองยังไม่รู้สึกอะไรเลย อ่ะลุ้นต่อไป ท่อนที่สาม ท่อนฮุกเข้าไปปุ๊บ เรายังไม่รู้สึกอะไรเลย มันเย็นแมันบ่ครับ เออฟังไปยังเย็นๆอยู่เลย อ่า นั่นแหละคือการเล่าเรื่อง เราลองมาคิดวิเคราะห์กับงานที่เรามีอยู่ที่ในตอนนี้ เพลงปัจจุบันเนี่ย มันแข่งกับความเรียวมากๆครับ แต่ในขณะเดียวกันความเรียวที่มีอยู่ในช่องของการคิดวิเคราะห์นั้น มันจะมี แต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ผิดนะ เราแค่ยกตัวอย่างมาเพื่อวิเคราะห์ร่วมกันว่า การนำเอาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพื่อทำให้เกิดความสนใจ ก็คือ จริตที่ เป็นอีกด้านหนึ่ง ของการสร้างงานที่เป็นงานสู่สาธารณะ เราจะเห็นเพลงเกิดมาใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ เพิ่มความสนใจแล้วก็ความเรียวในทางการตลาดด้วยการเอาคำมาแลก เป็นคำที่ เป็นคำใต้ดิน ผมก็ใช้คำนี้ก็แล้วกัน เราจะเห็นคำที่เกี่ยวกับคำแรงๆ คำที่ มันไม่เคยมีในเพลงเลย อ่า อย่างเช่น อ่า บักอันนั้น บักอันนี้หรืออะไรทุกอย่าง มันจริตคำนั้นมันเคยใช้ ในเพลงยุคเก่าก่อน แต่มันจะเป็นกุศโลบายในตัวที่ถูกกำกวมไว้ นะครับ เหมือนอย่างเพลง อ่า เพลง หมากัด ทุกคนเคยฟังเพลงหมากัดใช่ไหมครับ ซึ่ง เป็นเพลงที่ผมผมยอมรับในฝีมือของครูเพลงที่ท่านแต่งได้แยบยลมาก จริงๆมันเป็นเพลงทะลึ่งนะครับ เป็นเพลงลามกเลย แต่ปิดทุกอย่างได้อย่างแนบเนียนแล้วก็มิดชิดมากๆ พอถึงท่อนที่เราจะเก็ตและเรารู้ว่าคำต่อไปมันจะเป็นอะไร นี่คือความเก๋าของนักแต่ง ท่านหยุดเลย ให้คนคิดเอง แต่สิ่งที่มันออกมาก็คือมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในเพลงปัจจุบัน สิ่งที่เอามาแลกเพื่อ จุด เป็นการตลาดในยุคปัจจุบันจึงเกิดการแข่งขันในเทรนด์ ของเพลงที่เป็นเพลงที่มีคำแรงๆที่เราไม่เคยได้ยิน ในยุคปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้ว่าอิสระทางความคิดของคนเรามันเยอะมากครับ มันมีกลุ่ม หลายๆกลุ่มและคนเสพเพลงที่กว้างขวางขึ้น แต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า หรือไม่แต่ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับครูสลา ที่ปัจจุบันผมก็ยังได้รับโอกาสจากท่านที่ได้ประพันธ์งานให้ทางแกรมมี่โกลด์อยู่ก็ เรื่อยๆนะครับ ครูบอกว่า บักหลาเอ้ย